หน้าที่ของสีม่วงครับ นั่งลงหมดเลยครับนั่งลงหมดเลย กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ส่งเข้าประกวด
ไวเลตพร้อม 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 ไวเลตขึ้นมือขึ้นมือนับ พวกเราไวเลตสวัสดีครับ มา Prommanusorn มา Prommanusorn นับ
หนึ่งสองสาม
ผมมา
ไปมากี่ปีกี่ประทัด
เลข stand by
Stand by นะหนึ่งสองสาม
เลขเก็บมือ
เก็บมือนับหนึ่งสองสาม
เลขขึ้นมือ
ขึ้นมือนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองเอามือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไวเลต are you ready?
Yes, I'm ready. Violet, are you ready? Yes, I'm ready.
เราอาจจะมองว่าสีม่วงกำลังแสดงด้วยความขมักเขม้นดูสีฟ้าสีเขียวนี่ครับให้เกียรตินั่งนิ่งเลยครับ ไม่ยอมไหวติงนะครับกลัวเสียคะแนน แล้วก็เป็นมารยาทในการ ให้เกียรติผู้แข่งขันด้วยนะครับ ทางด้านซ้ายมือหลบไปนิดสิครับข้างหลังเนี่ยบังทางทางด้านนี้หมดเลยครับ ขยับขยับหน่อยนั่งลงนั่งลงถ้าดูในสนามนั่งลง เออนั่งลงนั่งลงนิดหนึ่งนิดหนึ่งตรงกลางด้วยดีมากนั่งอีก และนี่คือผลงานของสีม่วงครับ กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ส่งเข้าประกวดประกอบไปด้วยนักเรียนชั้นม หนึ่งทับสี่ม หนึ่งทับสิบและม หกทับหกกับหกทับเจ็ดเป็นผู้ดีไซน์ออกแบบ ก็เป็นรูปในหลวงทรงงานนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับสีม่วงครับพี่น้องของเราเลยครับ